รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ดู่รุ่นพิเศษเนื้อเงิน ปี 2532 รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ดู่ปี 2532 เป็นรูปหล่อลอยองค์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ดู่จัดสร้างเป็นเนื้อโลหะ2ชนิด คือเนื้อเงินและเนื้อโลหะผสม เป็นรูปหลวงปู่ดู่นั่งสมาธิราบบนฐาน ที่ฐานด้านหน้ามีตัวหนังสือ พิเศษ ด้านหลังมีตัวหนังสือ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ใต้ฐานองค์พระเรียบ พระรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ดู่รุ่นนี้ เนื่องจากเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ดู่ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ ซึ่งพระส่วนหนึ่งสร้างทันหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิต และมีพระส่วนหนึ่งไม่ทันหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิต ซึ่งทางวัดได้นำไปขอบารมีหลวงปู่บุตรดา ถาวโร เป็นผู้อธิษฐานจิตให้โดยพระที่ท่านหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิตไว้ให้ เป็นรูปหล่อเนื้อเงินจำนวน 800 องค์ ได้ทำการตอกโค้ดไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระ ลักษณะของโค้ดเป็นรูปยันนะ มีทั้งแบบโค้ดนะจม และแบบโค้ดนะลอย และรูปหล่อเนื้อโลหะผสมจำนวน 5,000 องค์ ซึ่งตอกโค้ดยันนะไว้ที่ชายสังคติด้านหลัง ส่วนรูปหล่อที่หลวงปู่บุตรดาถาวโร ได้อธิษฐานจิตไว้ มีเฉพาะเนื้อเงินจำนวน 2,000 องค์ ซึ่งจะตอกโค้ดยันนะไว้ที่ชายสังคติด้านหลังองค์พระ